การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บูรณปฏิสังขรณ์ สถาปนาพระอาราม ช่วงปีพุทธศักราช 2352 ถึง 2367 รวมระยะเวลา 15 ปี แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชกรณียกิจด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาพระอารามแล้วเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เจริญพระราชศรัทธาจำนวนมาก ทั้งนี้เพราะเป็นช่วงว่างจากศึกสงคราม และทรงรับพระราชภาระเป็นนายด่านทำการตามที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงมอบหมายไว้แต่เดิมมา การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การบูรณปฏิสังขรณ์ การสถาปนาพระอารามนี้ มีทั้งพระอารามฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี และในราชวรมหาวิหารหัวเมือง เช่น ทางฝั่งพระนคร ทรงสร้างพระวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทวราราม ราชวรมหาวิหาร ประดิษฐานพระโตหรือพระศรีศากยมุนี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระราชศรัทธาอัญเชิญมาจากเมืองโบราณสุโขทัย วัดราชบูรณะราชวรมหาวิหาร ทรงโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ เช่น สร้างพระอุโบสถพระวิหารใหม่ เชิญพระพุทธรูปโบราณจากหัวเมืองที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงปฏิสังขรณ์ไว้มาประดิษฐานที่พระระเบียง เช่นเดียวกับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทางฝั่งธนบุรี เช่นวัดชัยพฤกษ์มาลา ราชวรมหาวิหาร ทรงโปรดให้สร้างหอสวดมนต์ หอระฆัง ต่อจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนเสร็จสิ้นเรียบร้อยทั้งพระอาราม วัดมะกอกหรือวัดแจ้ง ทรงทำนุบำรุงตั้งแต่เสด็จมาประทับณพระราชวังเดิม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อทรงขึ้นครองราชย์ได้โปรดให้บูรณะต่อจนเสร็จสมบูรณ์ มีการฉลองพระอารามและพระราชทานนามใหม่ว่า วัดอรุณราชธาราม และทรงพระราชดำริให้เสริมสร้างพระปรางหน้าวัดให้สูงใหญ่ เป็นพระมหาธาตุสำหรับพระนคร และให้ถือว่าเป็นพระอารามประจำรัชกาล สำหรับพระอารามในหัวเมืองที่ทรงโปรดให้สร้างใหม่ เช่น วัดทรงธรรมวรวิหารที่เมืองสมุทรปราการ เพื่อให้ชาวมอญที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารได้บำเพ็ญกุศลตามที่เคยปฏิบัติกันมาแต่ก่อน วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารที่พระนครศรีอยุธยา วัดเก่าแก่แต่ครั้งพระราชบุพการี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงบูรณะไว้แล้ว ทรงโปรดให้สร้างศาลาการประเรียนเพิ่มขึ้นอีกสิ่งหนึ่ง วัดพระพุทธบาทที่เมืองสระบุรี ทรงโปรดให้สร้างพระมณฑปองค์น้อย สวมรอยพระพุทธบาทและบานประตูประดับมุก เป็นลวดลายภาพเรื่องราวรามเกียรติ์ที่สวยงามยิ่งทั้งสี่บาน พระอาราม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงโปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์และสถาปนาใหม่จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยทุกพระอาราม นับว่าพระราชภารกิจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้สำเร็จลุล่วงตามพระราชศรัทธาแล้วทุกประการ ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถซึ่งพระองค์ได้ทรงสืบสานไว้ได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์